พิเศษแน่นอนครับ เฉพาะศิลปินที่ไปก็ 90 เพียบเลยนะครับ แล้วก็เพลงฮิตมากมายครับ รับรองว่าวันนั้นใครไปชมต้องเต็มอิ่มกลับบ้านแบบยิ้ม สบายใจแน่นอนแล้วก็เพลงมันๆเพลงเพราะๆเนี่ยขนไปเพียบครับ รับรองครับไปเจอกันครับ ไปมันกันให้ได้ครับ
ครับ
ก็ไปย้อนวัยย้อนเวลากันนะครับ กับเพลงฮิตเพลงที่ติดหูในยุคที่เรา กำลังโลดโผนอยู่ในช่วงเวลานั้น มีทุกๆเพลงผมเชื่อว่าพี่อีทก็ขนเพลงฮิตไปพี่กบก็เพลงฮิตล้วนๆผมเองก็เพลงฮิตล้วนๆเพลงที่ไม่ฮิตไม่ได้เอาไปแน่นอนครับผมเจอกันครับ
ผมว่าทุกคนต้องรีบจองแล้วนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้เห็นบอกว่ามีพิเศษจาก 1,200 เท่าไหร่เหลือ 699 ผมว่าถ้าเป็นผมจะเดี๋ยวผมจะจองด้วยแล้วเหมือนกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ครั้งนี้ผมไปนอนก่อนไง
เอาไปนอนก่อน
ใช่ คือครั้งนี้ผมไม่อยากพลาดนะครับ เพราะว่าพวกเราเองก็ตื่นเต้นที่ได้มีคน 90 อยู่บนเวทีด้วยกันทั้งเพลง 90 ทั้งหมดที่ว่าเราอยู่ในยุคเดียวกันมา เพื่อจะถ่ายทอดให้กับแฟนเพลงยุค 90 ในวันนั้นได้ฟังกัน ผมเชื่อว่ามันเป็นครอบครัวใหญ่ของ 90 ที่รวมกันอีกครั้งที่นี่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดกัน
มีหลาย ๆ part ที่จะเป็น
มีเลย
part เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แน่ๆครับมีครับ
มีส่วนของผมมีพี่กบมีพี่แมว แล้วก็ผมนะครับ มีส่วนเพลงที่ทำพิเศษไว้เพื่อโชว์ในงานนี้ด้วย
ของผมก็เป็นปูกับนุงหนิงนะครับ
ลุงหนิงเซเว่นมาแล้วเซเว่น
บางคนอาจจะไม่รู้ว่าคุณนุงหนิงชื่อใคร
ไม่มีใช่ครับ
ครับผม
ชื่อไอ้เหน่งนั่นแหละครับผมเหน่ง
เป็นหนึ่งวันละเซเว่น
Y NOT 7